อ่าครับ อ่านี่ก็เป็นการ ลองฝึก อันนี้ขนลุกนะครับก็อ่านี่ก็แปลกขึ้นข้างหน้านะให้เห็นใกล้ อ่า คือเดินเดินเดินจงกรมนะเดินจงกรม อ่า ตามนี้นะยก หายใจเข้า นะดูอาการที่มีที่ ลมมันระงับนะหายใจเข้า นะครับลมมันระงับ หยุดไว้แป๊บนึงนะครับแล้วก็หายใจออกนะก็ นะ หายใจเข้า นะตั้งไว้แล้วก็หายใจออกแบบนี้นะค่อยๆช้าๆพร้อมกับการเดินเรารู้อิริยาบถตัวเองนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากนะครับก็อยู่ที่ลมหายใจนี่แหละแล้วก็อยู่ที่การ เดินนะมีสติรู้ตัวนะเท้าไหนก้าวไหนยังไงลมหายใจ สั้นยาวเราก็รู้นะครับหายใจเข้าไป ตั้งไว้ปึ๊บหายใจออกค่อยๆช้าๆนะครับพอ ลองได้ปฏิบัติอย่างนี้แล้วนะครับการเดินลืมตานะแล้วก็มองตรงไปข้างหน้านะครับที่เรียกว่ามีสติเฉพาะหน้านี่แหละแต่คือเรารู้เราเห็นอยู่แต่ว่าเราไม่ได้ เอาใจไว้ข้างนอกไม่ได้อยู่กับสิ่งแวดล้อมภายนอกแต่ใจเราอยู่ข้างในนะครับเรารู้สึกตัวเองเรารู้ตัวเองว่า ลมหายใจเรามีอยู่ นะแล้วมันเคลื่อนไปยังไงนะครับมันหยุดมันระงับตอนไหนนะครับแล้วก็ออกตอนไหนเข้าตอนไหนระงับตอนไหนออกตอนไหนนี่คือเรารู้อยู่อย่างนี้นะครับแป๊บเดียวนั่นเองนะครับเนี่ยผมเดินน่าจะไม่ถึง อ่าเท่าไหร่ห้าเก้าเจ็ดเก้ามั้งนะก็เกิดปิติแล้วนะครับมันก็ก็แปลกดีนะเมื่อก่อนก็ทำไม่ทำ อ่าก็เคยทำได้แต่ก็ไม่ไม่เข้าใจไม่ได้ทำได้แบบอันนี้ผมทำมาสองครั้งแล้วนะครับแต่อันนี้เป็นคลิปอ่า อันนี้อันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับทำมาสองครั้งแล้วคืออยากจะรู้ว่าเฮ้ยมันได้จริงหรือเปล่านะครับก็เลยตอนนี้คือทำคิดว่าทำกี่ครั้งก็คงได้อย่างนี้แล้วนะครับ แต่นี้พอเราเมื่อยเรานั่งสมาธิเราเมื่อยเราก็มาเดินจงกรมนะครับแล้วเราก็ทำสมาธิได้ต่อนะครับทั้ง ยืนเดินนั่งนอนนะครับ นะก็ฝึกสติปัฏฐานนี่แหละฝึกสติปัฏฐานเนี่ยนะกายวาจาใจนะครับแล้วก็ ฝึกนะการ เปลี่ยนอิริยาบถนะครับไม่ให้เป็นการ ทรมานร่างกายนะก็ไม่ใช่โหเมื่อยแล้วก็ไม่ทำอย่างอื่นเลยก็ทนนั่งอยู่นั่นแหละนะมันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นมานะครับเพราะว่าการปฏิบัติธรรมต้องทำตอนจิตใจสบายนะถ้าใจเป็นทุกข์มันทำไม่ได้หรอกนะครับต้องทำให้ตอนที่จิตใจมันสบายถ้าร่างกายมันเป็นทุกข์เนี่ยเป็นทุกข์อย่างหยาบแล้วก็เปลี่ยนอิริยาบถนะครับแล้วก็ ทำต่อเราทำได้ทุกอิริยาบถเพราะฉะนั้นเราเอา ที่เราฝึกจากเนี้ยไปปฏิบัติงานหรือไปทำกิจกรรมใดๆก็ได้นะครับนะผมก็ ทำอยู่นะทำอยู่เนืองๆนะครับก็นึกขึ้นได้ก็เอาสติไปรู้ลมหายใจตัวเองนะครับก็คือกลับมาดูเออเป็นไงหายใจสั้นหายใจยาวตอนนี้นะครับ แต่นั้นเองก็คือทำอยู่เรื่อยๆนึกขึ้นได้ก็ทำนะครับนะก็จะเป็นอานิสงส์มากๆเทวดาท่านก็จะอนุโมทนาบุญกับเราสิ่งใดเรา ลำบากนะครับท่านก็เดี๋ยวดลบันดาลช่วยเองนะครับก็เอามาเผยแพร่ให้เป็นกุศลต่อๆไปนะครับว่ามันปฏิบัติได้จริงนะครับ พุทธพจน์ของที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงสั่งสอนไว้นะครับสามารถปฏิบัติได้นะครับแล้วก็เห็นผลจริงนะครับ